ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็เช้านี้ก็รดน้ำมะพร้าวไว้ครับผมเพราะว่า เตรียมต้นพันธุ์มะพร้าว ชุดนี้ก็ประมาณสองร้อยต้นก่อนครับผมเพราะว่า มีโครงการจะทำเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว ครับ ก็เลย เตรียมจะ ลงมะพร้าวกันครับผม ก็อันนี้สั่งต้นมะพร้าวมาครับผมแล้วก็เอามาเพาะไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง เดือนมีนาคมปีหกสี่ครับผม ก็เลยเอามาเพาะไว้สักนิดหนึ่งก่อนเพราะว่ารถขุดยังไม่ ยังไม่ได้มาขุด แล้วก็ มันมีปัญหาเรื่องแนวเขตที่ดินด้วย ก็เลย จะให้เจ้าหน้าที่เขามารังวัดที่ดินก่อนเพราะว่ามันมีแบบ มันมีที่ดินข้างเคียงครับผมก็คือ อาจจะไม่แนวเขตไม่ชัดเจนก็เลยรอก่อนครับ ก็เดี๋ยว ให้เจ้าหน้าที่มารังวัดที่ดินก่อนแล้วก็ รถจะได้ขุด ร่องอะไรเงี้ยปรับดิน แล้วก็อาจจะทำรั้วไปด้วยครับ ก็เลยเตรียมการไว้ก่อนนะ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมสองร้อยต้นครับ ก็เตรียม <coughs> จะลงไว้แล้วก็จะทำเป็นแบบ เกษตร แต่ว่า <laughs> จะทำเป็นแบบเชิงท่องเที่ยวครับผมก็คือมีอ่าอาจจะมีบ่อเลี้ยงปลาด้วย ปลาสวยงามอะไรเงี้ยครับผม ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็เลยเตรียมการกันไว้ก่อน ครับค่อยๆทำไปทีละนิดละหน่อยครับ เพื่อว่า ถ้าสวยงามอะไรเงี้ยก็อาจจะมี เปิดให้ไอ้ท่องเที่ยวกันครับผมซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจาก ตัวเมืองลพบุรีมากนักครับ ก็เลย วางแผนไว้ประมาณนั้นครับผม เผื่อมีโอกาส <laughs> จะได้ชวนแฟนเพจมาเที่ยวสวน อ่า jrfarm ครับผมอันนี้เป็นชื่อ ทางฟาร์มครับผม jrfarm ครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอม ที่สั่งมาครับ ก็ถ้าสั่งจำนวนเยอะเขาก็ คิดอัตราไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับผม แต่ถ้าสั่งน้อยก็รู้สึกว่าเขาจะคิด ต้นหนึ่งก็ หลายบาทอยู่ เห็นแม่ค้าที่ขายต้นไม้ในย่านนี้ก็ขายปลีกอยู่ในราคาแปดสิบบาทครับ แต่ทีนี้พอสั่งมาเป็น หลักร้อย ก็เลย ได้ราคา ถูกกว่านิดหน่อยครับผม ก็ จะลองดูครับผม เพราะว่ามะพร้าวเองที่ที่ปลูกไว้ที่สวนก็ โตไวพอสมควรอยู่ครับผม ก็เลยจะลองลงดู ครับ อันนี้ก็เลยเอามาชำไว้ก่อน เพราะว่า <coughs> ช่วงนี้ ฝนก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับผม ช่วงเดือนมีนาเนี่ย ครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง ครับ ถ้าฝนตก หรือว่าเราชักร่องทำร่องทำแนวร่องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาไปลงแล้วก็วางระบบน้ำอะไรเงี้ยให้มัน ง่ายต่อการดูแลครับ เพราะว่า <coughs> จะลองทำดูครับ เพราะว่าเท่าที่ที่เห็นเกษตรแบบเชิงท่องเที่ยว ก็จะมี ความหลากหลายอยู่ครับผม เพราะว่าเกษตรเชิงท่องเที่ยวสามารถพลิกแพลงไปได้ หลายอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแปรรูป แปรรูปของผลิตภัณฑ์เกษตรที่มีอยู่นะครับ หรือว่าจัดจำหน่ายให้ นักท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ย มันก็จะจะง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าเราทำเกษตรแบบปลอดสาร เกษตรแบบปลอดภัย คนกินก็จะมั่นใจครับ มาเที่ยวแล้วก็ได้กิน พืชผักที่เราปลูกแบบปลอดสารนี่ก็จะดีครับผม แล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็สามารถจัดจำหน่ายให้ กับผู้ที่มาท่องเที่ยวได้ครับ แล้วก็ลูกค้าก็มั่นใจเพราะว่ามาเห็นสวน แล้วก็ได้ชิมครับ ได้เที่ยวด้วย ก็ถือว่า อ่า พยายามทำให้ให้ครบวงจรครับผม ครับ ก็ ครับยังไงฝากไว้ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ jrfarm ครับผม ครับ ก็เป็นฟาร์มใหม่ที่ กำลังจะเตรียมการ ไปข้างหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับผมที่รับชมแล้วก็ติดตาม <coughs> ท่านใดที่รับชม ช่องเกษตรทำเรื่อยเปื่อยนะครับผมยังไงอย่าลืมติดตามทางช่อง jrfarm ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่รับชมครับผมโอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ